อันนี้ก็คือเป็นต้นผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนิงจะเก็บไปทำผักดองพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บไปวันนี้แหละ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำผักดองนะคะ นี่นะคะ ดอกของผักเสี้ยนฝรั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางคนเจอแต่ต้นเล็กก็จะไม่รู้อันนี้ก็คือเขาต้นโตแล้วที่เหมาะที่จะเก็บแล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นก้านเขานะคะนี่ กิ่งก้านอวบๆเนาะนี่ โอ้ต้นนี้อวบมากเลยนะคะนี่ อันนี้ค่ะ อวบมากเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็หักดังโปะ นะคะดังโปะโปะเลยนะคะ นี่ ดังโปะโปะดูอวบมากเลยพี่น้องอวบคักคนนะ กลิ่นก็เหมือนผักเสี้ยนนะคะ แต่ว่ารสชาติจะอร่อยกว่าผักเสี้ยนนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เหนียวเหมือนผักเสี้ยนบ้านเรานะคะ อันนี้ก็เป็นผักเสี้ยนที่เราเก็บมานะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำผักดองพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้อีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วในช่อง Ning in England นะคะ วันนี้นะคะหนิงจะพาเพื่อนๆมาทำผักเสี้ยนดองนะคะ หรือว่าคั้นส้มผัก อันนี้เป็นผักเสี้ยนฝรั่งหรือว่า garlic mustard นะคะ ที่เราเก็บมาเมื่อวานนะคะ อันนี้หนิงก็ล้างแล้วก็ผึ่งพักไว้1วันก่อนให้มันเหี่ยวๆแบบนี้นะคะ หรือว่าใครจะชอบหลังจากเก็บมาสดๆก็สามารถคั้นเลยก็ได้นะคะ อันนี้อุปกรณ์ของเราก็จะมีอันนี้ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีนี้เป็นเกลือนะคะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้เนาะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวข้าวเจ้าเนาะ แล้วก็อันนี้หนิงจะมีอันนี้ด้วยนะคะ ก็คือพริกนะคะ เอาไว้ใส่ให้มันสีสันน่าทานแล้วก็นี่ค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือกันทำกันเลยอันนี้เป็นกระปุกนะคะ กระปุกเอาไว้ใส่หลังจากที่เราคั้นส้มผักแล้วนะคะ โอเค เนาะนี่ใส่เกลือลงไปแล้วก็จะคั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ของหนิงกระมังเล็กไปนะคะ ก็จะคั้นต้องใช้เวลานิดนึงนะอันนี้ คั้นจนเขายุบนะคะ อันนี้คั้นทานเองเนาะก็ นี่นะคะ นี่ลำต้นอวบมากเลยนะคะ ลักษณะของผักเสี้ยนมันก็กลิ่นก็เหมือนกระเทียมนะคะ แต่ว่าผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ มันจะไม่เหนียวเหมือนผักเสี้ยนที่ไทยเรานะคะ อุ๊บกระเด็นออกแบบ
Popped out there, didn't it? But look at it, it's getting all moist now. And that salt really does bring out the moisture.
Yeah.
Salt's amazing for salads, though. You add a bit, and it can really bring out the taste. But for pickle as well, I imagine that's great.
หลังจากที่เราคั้นไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะสังเกตอันนี้ผักเสี้ยนก็เริ่มยุบตัวลงไปนะคะ แล้วก็หนิงก็จะใส่ข้าวนะคะ ใส่ข้าวสวยหรือว่าถ้ามีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปก็ได้นะคะ อันนี้จะใส่ข้าวสวยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คั้นต่อนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็ พอคั้นไปเราก็จะคั้นเอาน้ำเขียวๆมันออกนะคะ แล้วก็ค่อยใส่น้ำซาวข้าวนะคะ จังหวะนี้ถ้าใครชอบให้มีรสชาติจะใส่ผงนัวหรือใส่ผงชูรสก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบหรือใครจะใส่อะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะคะแต่ว่า อันนี้จะไม่ได้ใส่เนาะ
Rhubarb wants to be in the picture too.
เฮ้ยบ๊อบ
<laughs>
<laughs> น้องแมวที่นี่นะคะ น้องแมวรูบอบของเรา อันนี้ผักเสี้ยนของหนิงก็คือมันเหี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่าหนิงพักไว้ ถ้ากรณีที่เราแบบว่าไม่ได้พักผักเสี้ยนไว้นะคะ มันยังสดอยู่เวลาเราคั้นก็จะมีน้ำออกมาเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือหนิงพักไว้1วันแล้วมันเหี่ยวแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้มีน้ำซึมออกมาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะใส่เกลือไปอีกนะคะ นี่ต้องใส่เกลือเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันช่วยตัดความเหม็นเขียวนะคะ We have enough salt now. ก็เดี๋ยวจะใส่ อันนี้เป็นพริกของเรานะคะ This one not good. สีเขียวเหมือนกันเลยนี่ดูยาก ใส่พริกลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำเป็นก้อนๆนะคะ เวลาทานก็จะได้ทานง่ายๆเนาะค่ะ หยิบเป็นก้อนเลยเนาะ น่าจะได้3ก้อน
Mm.
แล้วแต่เทคนิคใครจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่นะคะอันนี้ก็คือหนิงได้3ก้อนนะคะ ใส่พริกลงไป แล้วหลังจากนี้เราก็จะใส่น้ำซาวข้าวนะคะลงไปเลยกะว่าให้มันท่วมผักของเรานะคะ น่าจะได้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวใส่เนี่ย นี่ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะคะ โอเค อันนี้ผักเสี้ยนของเราก็คั้นเสร็จแล้วนะคะก็อันนี้ก็คือจะหนิงจะแรปไว้นะคะก็คือเราถ้ามีภาชนะก็สามารถจะปิดฝาไว้ก่อนได้นะคะหรือว่าจะยัดใส่ขวดโหลแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะพักไว้ประมาณ 3-4 วันก็จะเปรี้ยวแล้วแล้วแต่อากาศนะคะถ้าที่บ้านเราที่ไทยอากาศมันร้อนนะคะก็ประมาณ3วันน่าจะทานได้นะคะแต่ที่นี่อาจจะเอาไว้สักประมาณ4วันนะคะก็คือไว้ข้างนอกนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปนี้ไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย